بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมัตบารักัตที่เราหมายถึงผมและพี่น้องได้รับทุกๆวันนะครับในช่วงก่อนละหมาดซุบฮีนะครับและพอหลังละหมาดซุบฮีเสร็จเราก็มากดไลค์กดแชร์ส่งไปให้พี่น้องของเราได้รับรู้การนาซีฮัตเช้าๆเช่นนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับวันนี้เราเมื่อวานนี้หรือที่ผ่านๆมาผมได้ยกหะดีษนะครับซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์ทั้งหมดเลยมานำเสนอพี่น้องแล้วก็อธิบายเล็กๆน้อยๆตามภูมิปัญญาที่พอจะมีอยู่บ้างหรือจากประสบการณ์ที่มีอยู่บ้าง มันก็บ่งชี้ให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าอิสลามนั้นง่ายนิดเดียว เห็นไหมง่ายนิดเดียวเมื่อวานพูดถึงเรื่อง การทำบุญนะครับการประกอบธุรกิจการทำกิจการต่างๆกิจการต่างๆนะครับทำอย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะน้อยนิดนั่นนะนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์รักวันนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง นะครับอะไรที่มันง่ายและไม่ผิดไม่บาปนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์รักเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอใจมันมีหะดีษรายงานว่าอย่างนี้ครับ เมื่อใดก็ตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกให้เลือกถูกให้เลือกระหว่างสองอย่าง นะครับท่านมักจะเลือกเอาสิ่งที่สะดวกและง่ายกว่าเสมอหากสิ่งนั้นไม่ผิดและหากสิ่งนั้นไม่บาปอันนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ซึ่งเราเนี่ยผมคิดว่าต้องทำพี่น้องผมยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเดินทางเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ให้ไม่ต้องถือศีลอดอ่าเห็นไหมแต่บางคนก็บอกว่าต้องถือไม่ไม่ไหวขี้เกียจไปชดใช้ก็ว่ากันไปเพราะไหวแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือการละหมาดย่อด้วยรวมด้วยย่อก็คือลดจากสี่เป็นสองนะครับรวมก็คือเอาสองเวลาที่มันชนกันดุฮรีนะครับกับอัซัรหรือว่ามักริบกับอิชามารวมกันอย่างเงี้ยทำง่ายพี่น้องแล้วได้สองเด้งเด้งหนึ่งได้ผลบุญคือละหมาดปกติเด้งที่สองได้อะไรครับก็คือได้แบบอย่างแบบอย่างที่ท่านนบีทำแต่ถ้าเราไปทำเต็มล่ะเห็นไหมท่านนบีไม่ทำ ท่านนบีไม่ทำเต็มเพราะเอาง่ายและไม่ผิดนะฮะเอาง่ายและไม่ผิดก็คือย่อนะครับพอย่อเสร็จก็รวมนะนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกให้พี่น้อง ได้ได้เห็นว่านี่คืออิสลามไม่ได้หมายความว่าทำเยอะได้เยอะอิสลามไม่ได้ทำเยอะได้เยอะทำน้อยนะครับแต่ให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ให้ครบซึ่งครบอาจจะไม่มากก็ได้เพราะฉะนั้นสองวันเมื่อวานกับวันนี้พี่น้องจะได้เห็นเลยทำน้อยๆสม่ำเสมอแต่วันนี้ทำในของที่ง่ายอย่าไปเลือกไอ้ที่มันยากนะครับการละหมาดโอ้โหไม่ต้องไปเลือกมัสยิดที่มันอยู่ไกลตรงไหนก็ได้พี่น้อง นะครับพอมัสยิดได้ผลบุญมากหน่อยทำที่บ้านถ้าสุนัตก็ได้ผลบุญมากถ้าไปวาญิบไปละหมาดที่มัสยิดมัสยิดไหนก็ได้ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องมาหรูหราไม่ต้องอะไรนะครับจำไว้เลยนะครับหะดีษรายงานว่าเมื่อใดก็ตามทีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องเลือกระหว่างสองสิ่งสองอย่างท่านจะเลือกในสิ่งที่ง่ายนั่นคือเลือกปฏิบัติเลือกกินเลือกใช้ในสิ่งที่ง่ายนะครับในสิ่งที่ง่ายและสะดวกเสมอใช้คำว่าเสมอด้วยรายงานโดยอิมอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับวันนี้ก็จากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้วะบิลฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์.